สวัสดีครับนะบุญหลาย โอ้โหดี
รอเฮีย
เราเฮีย ตอนนี้ก็กำลังนัดรวมพลกันอยู่นะครับรู้สึกว่าจะรอเฮียจุดอยู่คนเดียว
รู้จะเข้าตรงไหน
มาแล้วครับคนมาสาย นัดเขาตีห้าครึ่ง มาหกโมงเช้า
เฮียสวัสดีครับ
นัดตีห้าครึ่งมาหกโมงเช้า รู้ตัวหรือเปล่า
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินไม่ได้ยินใครวะน่ะ
รู้ตัวไหม นี่นะครับกุ้งเป็นน้องเจน นึกถึงกุ้งเป็นนึกถึงกุ้งเป็นน้องเจน นี่นะครับเราได้วังใหม่นี่วังป้าคนนี้มีกับข้าวขายด้วยไม่ต้องไปไกลเลย <laughs> ตกปลาเสร็จมากินข้าวที่นี่เนี่ยนี่วังนี่ยาวเฟ้ยเลย แล้วก็ฝั่งนี้วังนึง คนละข้ามถนนครับตะกี้ไปวังที่เราจะไปตกพอดีมัน เจ้าของวังเขาโรยกากชาแล้ว โรยกากชา เราเลยต้องย้ายวัง ด่วนแล้วครับเลยขับรถกลับมานี่ สองฝั่งถนนฝั่งนี้อีกวังนึงครับแล้วก็ ฝั่งนี้อีกวังหนึ่งนี่ตรงซุ้มประตูนี่พอดีเลยครับเราคงจะต้องตกกันที่นี่แหละ นะครับสองวังครับไอ้ฝั่งข้ามถนนอีกวังนึงแล้วก็ถัดมาตรงๆตุ๊ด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 นี่เลยยาวเฟ้ยเลยไปถึงนู่น ตัดประตูน้ำ วังนี้สังเกตง่ายครับที่นี่ จะติดกับอาองค์การบริหารส่วนตำบลนาเกลือนะครับ นี่นี่นี่สังเกตง่าย แต่เรายังไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่า นี่นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกลือนะครับ นี่ เอาละเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีตัวหรือไม่มีตัว เดี๋ยวมาลุ้นเรามาลุ้นดูปลากระบอกก่อนครับว่าจะมีหรือเปล่า ปลากระบอกเยอะครับแต่มันจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ตะกี้ได้แล้วตัวหนึ่ง <laughs> รอลุ้นรอลุ้น <laughs> เสร็จกู เอาเข้าแล้ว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  <laughs> อุ้ยสองอุ้ยสองตัวสองตัว ตัวใหญ่สองตัวสองตัว <laughs> ตัวโคตรใหญ่เลย เทใส่นี่เลยไหมกลัวมันกระโดดหนีหันมาทางนี้ ชึบชึบอ้าว โอ้โหมันกระโดดออกตัวนึงว่ะ <laughs> กระโดดออกตัวนึงอ่ะ โอ้นี่ตัวใหญ่มาก เข้า ต้องว่องไวเราต้องว่องไวเราต้องว่องไว นี่ เพราะมันคือแป้ง เพราะมันคือแป้ง ตกปลากระบอกด้วยแป้งนะครับวันนี้เรามาตกที่ องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกลือนะครับ ฝั่งใหม่ของเราเก่าคนอื่น ตัวใหญ่จริงใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่จริงใหญ่จริงไม่ติงดังเพราะมันคือแป้งออสเตรเลียนะครับ ปลากระบอกชอบชอบ ช่วงเช้าครับตกปลากระบอกพอดีแป้งหมดก่อนพอได้ครับนี่ โอ้ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบตัวได้อยู่นะครับพอดีแป้งหมดคิดว่ามันไม่เข้าช่วงเช้าก็โอ้โหทุ่มเทแป้งใส่ไปใส่ไปใส่ไปพอมันเข้าหมดพอดีก็ยังพอได้ครับปลากระบอกประมาณสักสี่สิบห้าสิบตัวคราวนี้เราตกปลาหมอเทศต่อ ปลาตกปลากุเลาตกปลาหมอเทศต่อ
ไอ้ไก่ไอ้ปลาไอ้ไอ้ปลาไอ้นี่มึงอ่ะไอ้ปลากระบอกเนี่ย
มันมันแป้งหมดแล้วพี่พอได้แล้ว
แป้งหมดแล้วตกอะไรอ่ะ
อ้าวผมต้องตกปลาหมอเทศไง
ดูว่าหมอเนี่ย
ตกปลาหมอเทศ
เนี่ยไม่มีตัวหรอก
<laughs> มาเล่นปลาหมอเทศกันต่อครับหลังจากที่ปลดปลากระบอกไปสี่สิบห้าสิบตัวโอ้ย เอาเอาเข้าไป เก็บก่อนเก็บก่อน ฮะ ระวัง ทำไมมันกินดีขนาดนี้มันคุย แล้วบอกว่าปลาไม่กินปลามันกินเอากินเอา แล้วอีกแล้วไส้ใหญ่ไส้ใหญ่โอ้ยเฮ้ยนี่คางดำนี่หว่า อุ้ย ทางคามอุ้ยหลุดหลุดหลุดคุย หลุดหลุดไปแล้ว สัตว์หมา เหี้ยแม่งลีลาจัด โอเคปล่อยเข้าไป โอ้ย เพื่อนเพื่อนหนีผมอีกแล้วดูเขาบอกปลาไม่กินนิดเดียว ย้ายเลย เพื่อนเพื่อนหนีผมไปหมดแล้วครับนั่นเฮียจุนพี่นะโย พี่บอยไปแล้วโน่นโน่นโน่นหนีทิ้งผมไปคนเดียวเลย โอ้ยไปแล้วไปแล้ว ไอ้โถ่ปลากินช้านิดหน่อยก็น้อยใจหนีแล้วย้ายวางอีกแล้ว แต่ตะเปียกไม่หนีนะครับตะเปียก ฝังตกตรงไหนอยู่ตรงนั้นไม่หนีนะได้ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหา ครับก็ถือว่าได้แล้วไอ้ ไอ้ไอ้ปลากระบอกก็ได้สี่สิบห้าสิบแล้วหมอเทศก็เริ่มเข้าแล้วครับเดี๋ยวเราตกแล้วจะไปโชว์ให้เขาดูว่าเราไม่ธรรมดา <laughs> ตกคนเดียวก็ได้ไม่ใช่ปัญหาเพื่อนเขาย้ายวังครับไปอ่าไปทางบ้านขุนนะครับถ้าไม่ใช่บ่ออ่าลุงหวินก็บ่อลูกชิ้นถ้าไม่ใช่บ่อลูกชิ้นก็บ่อตีนสะพานแรกครับแต่เราไม่ไม่ย้ายครับเพราะว่าเราฝีมือ <laughs> ตกอยู่นี่แหละ อ่าเดี๋ยวเย็นๆค่อยตามตามไปหาเขา อ่ะลุยต่อครับพอได้แล้วพอได้พอได้พอหมอเทศเข้าแล้วลุยต่อลุยต่อกินอีกแล้วกินแล้วเอาให้แน่ชั่วชั่วชั่วยุบยาวๆหน่อยลูกยาวยาวยวบหน่อย ยวบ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  โชกเขาให้โอ้โห ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไซใหญ่ ไซใหญ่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  เหมือนเดิมต้องยกเราต้องโชว์ อุ้ย คุณพระคุณเจ้าอ้วนสมบูรณ์ครับ วังธรรมชาติอ่า ไอ้นี่ไอ้นี่ปลาหมอเทศวังธรรมชาติตัวใหญ่จริงนะแล้วมันสมบูรณ์ด้วยดูดิ อ้วนตุ้ยเลย โอ้โห แล้วเพื่อนๆเขาบอกไม่มีปลาไม่มีได้ไงย้ายไปหมดละ <laughs> เหลือเราคนเดียวไม่ใช่ปัญหาครับนี่ มันไม่ใช่ปัญหา การตกปลามัน เราจะเอาแต่ได้อย่างเดียวไม่ได้ เข้าใจไหม เราต้อง ปลามันอยู่ในน้ำใครจะไปมองเห็นนะมีไม่มีใช่ไหมฮะ โถู ไม่ไหวแล้วเพื่อนผมเนี่ย ไม่มีใจสู้เลย ไม่ไหวไม่ไหว เยอะแยะ เก็บก่อน โอ้เต็มกระติกมั้งเนี่ย วันนี้เรามาตกปลาอยู่ที่หน้าทำเนียบขาวนะครับ หน้าทำเนียบขาว โน่น <laughs> องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกลือนะครับ นาเกลือ วันนี้หมายใหม่ของเราแต่หมายเก่าของคนอื่น เอาเอาคันนี้ก็กินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้ก่อน เอาคันนี้ก่อนโอ้ยของแท้ของแท้ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่อุ้ยคันนี้ก็กินอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วัดสองคันโอ้ย ไม่ได้ เก็บตัวนี้ก่อน ตกปลาหน้าทำเนียบทำเนียบขาวนะ ตกปลาหน้าทำเนียบขาว โห <laughs> ของแท้ของแท้ ของแท้วะ ของแท้แท้วะ ใช่หรือเปล่า โอ้ยมึง สมใจกู บอกแล้วกูเปลี่ยนเป็นถูกต้อง ตกปลาหมอเทศหน้าทำเนียบขาวครับโอ้ยนี่ โอ้โหสวยงามจริงๆบอกแล้ว ของแท้ของแท้ ใสสวยครับ โอ้โหวัดได้สะใจมาก บอกแล้วคุณอย่า อย่าเล่นกับระบบ คุณจะเล่นกับระบบ บอกแล้วอย่าเล่นกับระบบ อ่า เล่นกับระบบไม่ได้ เนี่ยผมตกปลาหน้าทำเนียบขาวด้วย เดี๋ยวแล้วครับกินข้าวด้วยกันครับกินข้าวที่หน้าทำเนียบขาว นี่ตับไก่ ข้าวเหนียว ไอ้นี่อะไร แหนม มาครับกินข้าวด้วยกัน นู่น วิวสวย สวยงาม ได้ครับ ได้บรรยากาศ นั่งกินข้าวที่หน้าทำเนียบขาว องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกลือ ครับ อยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ครับ สมุทรปราการ นี่นี่ อร่อย เปรี้ยว นิดหน่อย นั่งกินข้าวที่หน้าทำเนียบขาวได้ฟิลมาก ปลาได้เยอะแล้ว ปลากระบอกช่วงเช้า ปลากระบอก มีแป้งมาประมาณครึ่งกิโล ตกได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวก็โอเคถือว่าใช้ได้ปลากระบอกหมดแป้งเสร็จมานั่งตกปลาหมอเทศต่อ ก็เข้านะปลาหมอเทศก็ประมาณ เกือบสิบตัวแล้วตอนนี้พักกินข้าวก่อนเพื่อนๆ เชียจุนพี่นะแล้วก็อาน้าบุญหลายนะโยพี่ฝอย ย้ายบ่อเขาบอกปลาไม่กิน เข้ามาแป๊บเดียวตกแป๊บเดียวแล้วบอกปลาไม่กินเขาย้ายบ่อเสียตังค์สองทอด เสียบ่อนี้ร้อยนึงก็ต้องไปเสียบ่อนู้นอีกร้อยนึง ไม่เป็นไร เรายอมยอมเสียร้อยเดียวปลาก็เยอะทนหน่อย ข้าวกัน เราไซส์ใหญ่นะครับไม่เล็กด้วยเถอะมันข้ามวิ่งไปตั้งไกลแล้ว โอ้โหดูเนี่ย โอ้ไม่เล็กครับกูเรา โอ้ได้สามตัวแล้วกูเรา โอ้โหสุดยอดหลากหลายปลาจริงๆ เดี๋ยวย้ายฝั่งก่อนครับย้ายมาฝั่งอ่าทำเนียบขาว องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกลือครับนี่นี่นี่เดี๋ยวเราย้ายมาฝั่งนี้ นี่ครับลมเย็น ใต้ต้นไม้ตกสบายๆดีกว่า ตะกี้พี่ฝั่งนู้นเขาได้กุเลาสองตัวละ เนี่ยเดี๋ยวเรามาตกทางนี้ นี่โอ้ย ลมเย็นลมเย็น นี่นะครับทำเนียบขาว องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกลือนะครับและนี่เราตกวางนี้โอ้โหลมเย็นสบายๆตะกี้นั่งอยู่ฝั่งนู้นร้อนเราต้องย้ายมาฝั่งนี้ครับนี่ นี่สวยงาม อ่ะมาลุยฝั่งนี้ดีกว่า ไหนดูฝั่งนี้ที่ปลาหรือปลาจะกินแล้วโชว์โอ้โหแม่ หมอสี เออดูแบบ แล้วฝั่งนี้ก็ไม่ใช่จอย ตัวสวยด้วย ปึ๊บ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 ยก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 นี่ไม่มีโอกาสหลุด โอ้ย ย้ายมาฝั่งนี้โคตรสบายแล้วใต้ต้นไม้โอ้โห ปลาก็โอเคกินอยู่ เมื่อเช้าอยู่ฝั่งตรงข้าม ลมแรงย้ายมาฝั่งนี้ครับ ก็โอเคพอได้พอได้ อีกแล้วอีกแล้วโชว์เข้าไปโอ้ยตัวใหญ่ อย่าอย่าหลุดนะตัวนี้ตัวใหญ่หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยนี่ไม่หลุดไม่หลุด นี่เออ ย้ายมาฝั่งนี้ตัวใหญ่ โอเค เก็บ ไส้ใหญ่จริงๆใช่ ตกที่ไหนมันก็มี แล้วจะใส่อะไรวะเนี่ยเต็มกระติก กระติกเต็มแล้วอะ ดูดิ <laughs> เดี๋ยวสักพักเราก็คงจะต้องตามไปดูฮะเฮียจุนพี่ณะแล้วก็น้าบุญหลายแล้วก็เอ่อ พี่ฝอยครับเพราะว่าเขา ตกวังนี้เขาตกไม่ได้เขาบอกว่าไม่มีปลาทิ้งทิ้งตะเปียกไว้คนเดียว <laughs> เดี๋ยวสักพักประมาณสักสามโมงครึ่งเดี๋ยวจะขับรถสวนขึ้นไปทางบ้านขุนนะไปดูเขาหน่อยเขาจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้เรา เต็มกระติกแล้ว ขอตัวเก็บของก่อนนะครับเดี๋ยวจะเช็คยอดให้ดูเช็คยอดเสร็จเดี๋ยวจะต้องตามไปหาเพื่อนอีกที่ บ้านขุนนะเพราะว่าเฮียจุนพี่ณะแล้วก็พี่ฝอยนะบุญหลายเขาอยู่ที่นู่น เพราะว่าเราเต็มกระติกแล้วเดี๋ยวไปดูของเขาดิไปเยาะเย้ยเขาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของเสร็จเดี๋ยวจะเช็คยอดให้ดูนะครับ สี่โมงครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดกันดีกว่าแล้วเราก็จะได้ตามไปหาเฮียจุนกับพี่ณะเดี๋ยวเรามาดูยอดกันนะครับนี่ เทดีกว่า เทเทเลยเทเลยจะได้เอาน้ำออกด้วย โอ้โห ได้แล้ว โอ้โห บานตะไทยเลย เดี๋ยวก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บก่อนครับ โอ้โหบาน หมอสี หมอเทศ อ่า อ่าปลากระบอก กุเลา เออ ตะกับอู้บานตะไทยเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บครับ ที่ไหนก็มีเยอะแยะปลา นี่ ตะกับตะกับ โห กุเลา กุเลาได้กี่ตัวเนี่ย หนึ่งสอง เราได้ สองตัวเหรอ ได้สามไม่ใช่เหรออ๋อสองตัวกุเลาได้สองตัว โหบานบานบานเก็บก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เอา ตัวเล็กลงล่าง เต็มกระติกจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่พูดเล่นเนี่ย นี่ โอ้ย โอ้ปลากระบอกได้เยอะครับปลากระบอก ปลากระบอกได้เยอะ สีโซ หมอเทศ หมอเทศได้เยอะทำไหวไม่ได้ขี้เกียจทำ เฮ้ยตกแล้วต้องทำนะ หมอเทศ หมอเทศ โอ้ คิดว่าน้อยๆเยอะเว้ย นี่ หมอเทศหมอเทศ ไอ้กระบอก ปลากระบอกโหปลากระบอก ได้น่าจะสามสิบสี่สิบตัว เต็มพอดี หนึ่งปลากระบอก ไม้ไม้ไม่เอา โอ้ถ้าแป้งไม่หมดนี่น่าจะได้เยอะปลากระบอกตอนนี้แป้งมันหมดก่อน เยอะๆเดี๋ยวน้ำแข็งต้องเก็บใส่ด้วย กูเราได้สองตัวโอ้หลุดบานเลย เต็มกระติกพอดีครับนี่ทั้งกระบอกทั้งกุเลาทั้งตะกับทั้งโอ้สารพัดแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตามเพื่อนก่อนไปตามหาเฮียจุนกับพี่นาก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่นู่น ขยันเดินกันจริงๆเดินมาอยู่ท้ายวังให้เราได้เต็มกระติกแล้วเดินมาดูเพื่อนก่อนว่าเขาจะได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเขาตกที่วังนู้นนั่งตกแป๊บเดียว ปลาไม่รับประทานเขาย้ายวังทันที เท่ากับเสียไปสองร้อย ฮะพี่นะ ไหนเปิดกระติกให้ดูหน่อยดิ
ไม่ work เลย
เหรอ โอ้โห
อ่ะลองดูดิ
ไหนไหนพี่เปิดให้นิดนึง แวบโอ้ เออโอเคโอเค เออไปตกแป๊บแป๊บบอกไม่มีปลาโถเอ้ยทีหลังอย่าทำแบบนี้นะเฮียนะ ไม่เอานะ ปลาเขาเยอะแยะจะตาย ล้นกระติกแล้วหนีมาทำไมเสียสองร้อยสามร้อย ทีหลังอย่าทำทีหลังอย่าทำ เฮียอะไรเนี่ยโอ้โหนี่อะไรเนี่ยโอ้โห พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ครับ
พักสายตาเถิดนะ
เฮียเฮียไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
ลูกปูลูกปู
ได้ปูตัวเดียว <laughs> แต่ก็โอเคนะใช้ได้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  ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ปูตัวเดียวพอเฮีย
เออ สุดยอดสุดยอดครับ ก็อย่างว่าแล้วเรามาตกปลาแล้วก็จะได้น้อยได้มากได้แล้วก็คือก็ happy ของเราก็นั่นแหละประมาณนั้น
เออเนี่ย หมดแล้วไหมปลาเนี่ยอันนี้กุ้ง
happy happy นะครับ ไป งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับสำหรับตะเปียก็ตกที่บ่อข้างอบตก็ล้นกระติกแล้วมาดูเฮียจุดกับ พี่นะก็โอเคครับพอได้ทอดได้แกงก็มาตามมาหาเพื่อนก่อนจะได้กลับพร้อมกัน โอเคนะครับกลับแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายหมุนสักรอบก่อน เบียร์ขวดเดียวไม่เมาไม่พอ โอเคนะครับกลับแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย happy happy เจ็ดสี เข้าไปดูหมายอื่นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองโทรถามกันดู
ถ้าลองโทรถามเนี่ย เนี่ยจะหาว่าเราทิ้งเขาอีก
เออ
ของไม่อยู่อ่ะ ดูนี่ เขาเหรอ
ไม่อยู่ ไปแล้ว
ไปแล้วล่ะ